เก่งในภาษาจีนเลย
ภาษาจีนครับผม
อืม
แล้วที่ วันนั้นที่ผมสอบถามไปว่า ก็ คือว่าอย่างก็เป็น ครับมาเป็นทางการเจ้าครับเพราะว่า สอนได้แต่มันครอบอย่างผมก็เห็นแบบนั้นเนาะคนเท่าเนาะ
โอ้มกำกะ
ครับ ท่านจะให้ลูกไปเฮียนก็ครับ
ฮะ ครับครับครับ
เอาไปไอ้นี่มันเป็นการสอน เบื้องต้นนะครับมันถึงกับเป็นการสอนเบื้องต้นถ้าลูกของท่านนี่มีความรู้ด้านภาษาจีนเป็นพื้นฐานนี่ยิ่งง่ายครับเพราะว่าจะมีอาจารย์สอน ฮือละเอียดกว่านี้อู้ง่ายๆอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องภาษาจีนท่านไปสมัครเอารายละเอียดเห็นก่อนครับที่กศน.จังหวัดน่านเท่านี้นะครับ
ครับเดี๋ยวผมขอ เบอร์กศนผมคำนะครับเพราะว่าสอบถามรายละเอียดดีกว่าเนาะ
ได้ครับท่านครับเดี๋ยวผมท่านจดนะครับเนอ
ครับครับ
เบอร์054ครับ
054
751
751
832ครับท่าน
832ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านไปติดต่อนะครับ
ให้เห็นภาษาจีน
ครับ
ได้ภาษาจีนภาษาอังกฤษเนี่ย
โอ้โหปุยเฮ้ยครับไปเป็นอย่างได้เมื่อนะครับนี่นะไปเป็นใกล้ไปเป็นอย่างได้นี่ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เปิ่นฝากผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้หันเป็นโครงการดีๆ
สุดยอด perfect
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเซียนกล้องนี่ แต่ต้องมีกล้องอย่างที่ปุ้ยใจนั่นนะครับ
กล้องน้องแรกน้องแรกกันนะแต่ต้องกล้องใหญ่ๆเนาะภาพ
มันต้องเป็นกล้องที่มีเปิดห้องอย่างนั้นมันมีปรับได้ซูมได้อย่างได้นั่นนะเปิดห้อง
2-3 หมื่นขึ้น
ครับ
นี่ก็อ้อนชลินยา อยู่งอนอยู่สอง
น้องชลินยาส่งมาให้ปีปุ้ยตัวหนึ่งนะครับเนาะ
งอนงอนอยู่งอนอยู่
สัก 30,000 ขึ้นไปก็เอาละ
ส่ง <laughs> บัตันแล้วครับคือว่าซื่อๆเนี่ยของผมเนี่ยก็ขอบคุณนะคุณนัชนันสิริธนโรจน์
ชลินยา อ๋อครับหนูนานี่นะ
หนูน้านี่นะ หนูน้ารำคาญผมแกน่ะ
อะไรเอาฮื้อนี่นะ
เอาปีแบบเนี้ย
อ๋อครับ
น้องหนูน้าเปิดเอาฮื้อ
ครับ
หนูน้าก็บอกปั๊บปั๊บปั๊บคือเร็วดิปั๊บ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 บ่ได้หยังเพราะลงกัน
อันนี้เอาไว้เก็บภาพ
เก็บภาพด่วนด่วน
สำหรับเอามาครับ
แต่ยังกล้องดีเสียนกล้องนี่ก็น่าจะ เรื่องของความละเอียดอ่อนในการ
ครับ
ของภาพปั๊บจะได้แสงจะได้อย่างเงี้ย
ก็ยังคนที่เปิ่นถามปุ้ยว่าคนไผที่เป็นคนถ่ายรูป ขัวแตะคำนั่นแล้วเอาไปติดที่ศูนย์ท่องเที่ยวหั่นน่ะ
สภา ครับ
บ่ฮู้เป็นฝีมือไผนั่นน่ะเพิ่นบอกนั่นน่ะ
ปลัดบุญมากนาควัชระ
ปลัด นั่นน่ะครับหั่นก็
ใจกล้องน้อยๆนะกล้องปอกแป๊กเนี่ยที่รุ่นเดียวกันเนี่ย
เป็น ครับ ครับ
เพราะนั้นอารมณ์จะได้หมูหัว
งามงดงาม
ถ่าย ย้อนแสงครับ
เออโอ้โฮไผไปหันก็ชอบครับ
จะขายเหรอ สวัสดีครับ
<chuckles>
สวัสดีครับท่านครับ
ครับผม
ครับ
ผม ขออนุญาตรบกวน อู้เหลืองไหมนะครับนะที่ว่าที่เวียงสาที่มันจับได้ที่หน้าโรงพักษานะครับ
ครับ
ว่า
ครับที่นี่ผมอยากจะลองให้พอในบ้านเฮาในพื้นที่บ้านเฮานี่นะฮะ
ฮะ
วันก่อนวันอาทิตย์ก่อนเนี่ย เจ้า บ้านเวียงสาแถวบ้านผาเวียงหรือบ้านไทรท้องนี่ก็โดนจับ
อืม
เปิ่นว่าไปบุกลุกป่าบุกลุกแต่แล้วครับ
อืม
บุกลุกป่าเปิ่นบุกลุกป่าเดี๋ยวปลูกข้าวโพดเนาะอ้วนตรงๆเลย
ครับ
อ่ะทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้มองไปว่า นักธุรกิจบางคน ส่วนน้อยในบ้านเขาเนี่ย เนี่ยกินกำสิบ หลักร้อยไร่เนี่ยถ้าพูดถึงว่าเปิ่นทำถูกตามต้องถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ก็เนี่ยตีแถวบ้านผาเวียงบ้านไทรทองอยู่นะ
ฮะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ที่นี่ผมอยากจะคือพอด้วยยังแต่อู้เหลืองมุมเหลืองไม่ผมก็อู้บ่เคยถูกเนาะบุคลิกผมกับบ่เคยท่าด้วยผมอยากให้พอด้วย เพราะมันเกี่ยวข้องกันจะได้เลย
หมายความว่านักธุรกิจที่มีตีนัก
ได้ถึงว่าเป็นมิติแล้วท่านคือตีเป็นตีปลาเลยนะครับทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับ
อืม
ปลาแถวนั้นจริงๆก็เป็นเซเว่นของบ้านซานบ้านผาเวียงบ้านอย่างเนี้ยเซเว่นก็คือว่าเข้าไปอยากกินเนี่ยอย่างไม่ได้กินทุกเวลา
อืม
มีทุกอย่าง
อย่างนะครับ
ครับๆๆมีเห็ดมีหน่อมีสะปะ
เข้าใจครับ
ครับครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คือนักธุรกิจเปิดเข้าไปขอบครองพื้นที่นั่นแหละไปทำธุรกิจของเปิดเนี่ยตีก้า500ไร่เนี่ย ก็โอเคเปิดน่าจะขอถูกต้องตามกฎหมายการที่เปิดขอถูกต้องตามกฎหมายมันถูกต้องตามกฎหมายด้วยวิธีใด
อืม
มันก็ต้องด้วยตีธันวานี่แหละที่อู้เมื่อกี้ตีไม่โดนจับเพราะอย่างบ่โดนจับตั้งนั้นน้อยเพราะอย่างมันก็เป็นที่นั่น
ครับ
ผม มันอู้ไปถูกกับแม่นบ่ถูกกับแม่นนะครับผมอยากให้มาพอแล้วก็
อืม
ช่วยกันที่ประชาชน
มันออก มันออกได้
เจ้าบ้านแขกเจ้าสองเจ้าเนี่ยไปหากินไปทำกินภูเขาโปดไร่สองไร่อ่ะมันก็โดนจับ
ถูกต้อง
แต่นักธุรกิจเนี่ยไปทำ500-600ไร่โดยที่ขอใจพื้นที่ป่าก็ดีขอสัมปทานก็ดี
อ๋อ
ครับ
เขาบ่ผิดเขาขอถูกต้องแล้วเขาขอได้
อ๋อ ครับ
ประทับใจมากประโยคนี้เพราะอะไรอย่างเนาะ
คือพ่อนั่นหู้ครับแต่ผมอู้นี่ด้วยผมกับ
<laughs>
ตายครับ
พี่พี่ฮู้เหมือนผมฮู้นะเดี๋ยวผมจะอู้ให้ฟังขอบคุณครับ
เนี่ย
นี่สุดยอด
อืม นั่นแหละ
นะอันดับแรก ยังถามว่าตีแต่ก่อนเขาเคยทำมาหากินเนี่ย จู่ๆก็เป็นของอันนายทุนพออย่าง
อืม
ปีพยับ เฮ้ยเปิ้น พี่น้องด้วยกันนี่นะ
ครับ
สูจะไปอย่างเขาโปรดมันอีกก็ขายเปิ้นให้กาแหม
อืม ครับ
ตีบ่มีโจรเอาเป็นหยังอ่ะเดี๋ยวเขาจะแก่คนเดียวเขาบ่ต้องไปเสี่ยงอย่าง 20,000เกิดไปเกิดมากูยังเขาโปรดปีบ่ได้ปัดให้ก่อน
อืม
เอีย
ครับ
อันนี้คือตีไปตีมาผมบอกท่านเลยผมไปทำข่าวหลายครั้งจะป้าแบบนี้ ปีมีสาวปีเกยยะหม่อนเก่า เราเก่าผมกับเราเก่า ปีกับจวนกับปุ้ยเอากะ30,000ปัดให้ไอ้ ไปอิดมันหยัง60,000ละสองคน
ครับครับ
ผมก็ไปจวนอัน พอแก้งแก้งท่านบอกอ๋อ ปีจะไปย่างอย่างเขาโปรดขายให้กะ 10 คนไปแต่ไหนล่ะ
ครับ มันก็บ่ถึงได้ขยายพื้นที่ออกไปเป็นตึงวันนี่มันก็นะครับ
นี่แหละสุดท้ายแล้วก็กรณีแบบนี้ เปิดมีเงินมีทองเปิดสามารถเดินเข้าไปหลังวัดเดินเข้าไปอย่างได้สะดวก
ครับ
ง่าย อย่างเขาจะโอนตีครับเนี่ยป้าถ้าเกิดหาสตังค์
ยุ่งขนาดนัก
อันนี้เรื่องแท้ๆเลยด้วยความเคารพ ป่าที่ปลูกยางพาราที่กำลังเข้าไปตรวจสอบตีมีทุนตีว่าห้ามขายแต่ก่อนเป็นเรื่องไปแล้วกันนะก็ย้อนจะเนี่ย เนาะผู้รักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีหน้ามีตาในบ้านบางคนก็เอะเป็นนายหน้าเหี่ยพร้อม
อันนี้ถ้าจะอึดอัดใจเนาะที่โทรมานี่เนาะ
ดีมากเลย
<chuckles> อึดอัดใจ
อายุไปจะถึง200
นะครับ
ปีเฮ้ย แต่ก็ไม่ยังอยู่แล้วถามว่ารณรงค์กันเนี่ยเดี๋ยวพอในวางหน้าในน้ำท่วมนะเอาเถอะนะตั้ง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 นั่นนะจะโทษแพ้นะจะได้กับ2,000ได้ไม่ได้โอ้โหช่วยเหลือนี่
อืม
ก็ย้อนจะเนี่ยครับ <laughs> แล้วเขาไปทำเขาเราเอ็นดูเนี่ย
ครับ
นี่ไม่ไป200-300 ปีแต่ผมหันว่าบางสิ่งบางอย่างนะ มันบ่ได้เอื้อต่อภาพต่างๆเพราะฉะนั้น การทำหากินต่างๆเนี่ย ท่านต้องใจแข็ง แล้วก็จะไปว่าของปีหนึ่งนายกอดีตนายกรัฐมนตรีแจ้งนโยบาย เปลี่ยนสนามรบ เป็นสนามการค้า
เป็นสนามการค้า
ขายหมดหูดับดับไม่เดี๋ยวนี้ไปเป็นลูกจ้างเปิ้นวันนี้คดีเป็นไรหนีอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ครับ
เมืองน่านกำลังบูมเอเชียไฮเวย์หมายเลข13เนาะนะครับเริ่มแต่นครสวรรค์มา จะไปพดปุ่น12 ปันนาปุ่นน้อยก็พอ ประกาศขายที่หันก็ทำได้พอ
วางแล้วครับ วางแล้วครับเริ่มมีสถานที่เริ่มปักป้ายละ
โทษ
ปักป้ายขายตีนะ
อันนั้นอันนี้ของแต่
ครับ มีก็ของปุ้ยมีตีจะขายอย่างยังมี
แม่ผมมีอยู่ตีอันไปเหี่ยวแล้วนะครับชีวิตผมนะโอ้สมบูรณ์ มีแต่อันแม่ชีวิต เอาอย่างไปบริสักอย่าง
ครับ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึก
หากินคนเดียว
ลึกๆส่วนหนึ่งของพี่น้องชาวบ้านที่เปิ้นได้ฟังแล้วก็มันสะท้อนให้หันว่าสังคมทุกวันเนี่ยมันก็ยังมีจะเอี้ยครับ
ดีดีมาก ผมชอบประทับใจ
แต่ถามว่าเปิ้นจะได้มาจะได้แล้วไปออกเอกสารสิทธิ์จะได้อย่างจะได้เนี่ยก็ต้องมีหลายหน่วยงานที่ต้อง
ตามขั้นตอนครับผม
ครับก็จะได้ตอบบางเทื่อเขาจะไปว่าเปิ้น ก็บ่ได้เพราะว่าเขาในฐานะของสื่อนี่ก็บ่สามารถจะไปกล่าวหาหยังไผได้นะ
ไม่ได้
ครับอันนี้
พาดพิงมาได้
พาดพิงก็บ่ได้มันบ่ดีนะครับ
ปีข้าวกับปัดเหียแต่อันนะข้าวทำข้าว
ครับนอกจากว่ามันเป็นข่าวเป็น อย่างมาแต่มีหลักฐานชัดเจนก็เอามานำเสนอให้กับพี่น้องฟังเพราะที่เปิ้นชอบรายการปุ้ยส่วนหนึ่งก็คือเจ้าบ้านที่เปิ้นฟังเนี่ยก็คือเนี่ย ฟังตอนที่ชอบตอนที่มันเกลียดเนี่ย
ว่ามันไข่เจียดกับปีไปทำข่าวจู่ๆมาถ่ายรูปจะไปลง YouTube ผมมันอยู่บ้านไหน YouTube นี่ มันบ่กลัวขนาดนักจะสั่นมาไหนผมเนี่ยกลัว
ครับ อันนี้ก็
อ่ะม่วนกันบ่แต่ฝากไว้ได้ว่าผลกระทบที่มันเกิดจากน้ำท่วมอย่างเนี้ยก็ย้อนจะเนี่ยครับ ย้อนเขามองข้ามสิ่งเล็กน้อยจะเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมาเรียกร้องเอาของงั้นรัฐบาลกับของงั้นบ้านเมืองปันสองปันเนี่ยมันเสียดายไปได้ครับ
ครับ ที่ว่าเป็น ตัดไม้นะเป็นบอกว่าแผ่คนอนุญาตตัดนะครับคนตัดคนต้องขออนุญาตตัดเดี๋ยวครับ
วัด เดี๋ยวกับหู้แล้วครับวันนี้อยู่ตีนาน้อยประธานสมาพันธ์กับอาจารย์เสียงเด่นแล้วก็ ผู้สื่อข่าวหลายคนจะไปถึงนาน้อยแล้วครับเดี๋ยวหู้แล้วครับ
น้อยก็ต้องข้อหาทำไม่ได้รับอนุญาตหรือแล้ว
ครับ
ผมว่านะมันน่าจะคิดอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้ว
พี่ตั้งครับผม
มันก็ครับ ทางการผลอนุญาตนะครับต้องมันต้องขออนุญาตเรื่องไม่หวงห้ามนะครับ
นั่นเนาะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่หมู่ผมโมโหพอถึงเมษาไปละดีแหมน้อยเดียวก็จะห้วยน้ำอุ่นกับพี่ เนาะครับเนาะ
แต่ผมว่ามันน่าจะผิดแต่ต้นนะครับผลอนุญาตมันต้องเป็นผลอนุญาตถ้าอนุญาตกับผมอยากทำมาได้มันต้องผิดอยู่แล้ว
ไม่ซักส่วนเก่าตัดยังพิษเนาะ ถ้าผมบอกเปิ้นเนาะ <laughs> เขา ด่าใครวะ ขอบคุณครับ
ครับ
สุดท้ายอ่ะ
อันนี้ก็คงไปรอฟังรายละเอียดปุยเดี๋ยวเก็บรายละเอียด
แน่นอนครับแน่นอนครับ
เอามาอู้นะครับเขาจะได้ฮู้ว่าที่ไปที่มาของเรื่องนี้มันเป็นจะได้แต่นะครับ
สายจะอู้เรื่องฟุตบอลเหมือนกันขออู้เรื่องฟุตบอลหน่อยครับ
แล้วก็มีสายแหมสายหนึ่ง ครับเรื่องฟุตบอลตัว
วันนี้โตโยต้าจะจับฉลากบาย
ครับลุงนันตัวลุงสนั่นสำเร็จกิจนี่
ว่าสวัสดีครับ
ฟักเดี๋ยวนะฮะอู้กำนี่กำ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อมาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้ยกับพี่พยับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมเรื่องไม่เป็นได้บ้างครับไม่ถึงยันท้องเป็นแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มีเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ตีดินเจ้าหน้าที่ ตำรวจป่าไม้ผู้สื่อข่าวเข้าไปตีน้อยบุญนะครับต้นตอบุญนะครับ
ปกติกุฏิหันไป ป่าไม้เขาตำรวจไปจับหัน จับคุมได้เลยวะครับนี่มันเป็นจะได้ไม่ผู้อิทธิพลครับถึงต้องยุ่งยากจับกี่วันนั้นนะครับเลย
ตั้งแต่วันคืนวัน ศุกร์แล้วครับ
มันต้องการตรวจสอบกันครับนะครับผม กุฏิอาหารเจ้าบ้านเนี่ย ตัด พวกลูกอย่างนี้จะจับ ได้เลยเหรอครับนี่อย่างมันยุ่งยากครับ
ก็คนจุกเลยพี่ง่ายง่ายพี่ก็จุกก็
แต่ว่าต้อง เจ้าพนักงานที่ดีก็ต้องทำหนังสือไปเจิญออกไปทำงานของครับครับหรือว่าอะไรครับคณะผู้
อ๋อแน่นอนต้องมี
ว่าสั่งอะไรยังไปแต่ครับสิ
หนังสือ บอกไปครับเป็นข้าราชการครับต้องมีหนังสือสั่งการเดี๋ยวมีใครรับผิดชอบชีวิตเปิ้นครับ
อ๋อ อันที่ต้องบูรณาการกันไหมเนาะพี่นะ
<laughs> ยินดี
เพราะว่าแต่มันได้เข้า ไปดูที่ต้นต่อข้างแรกต้นหนึ่งอยู่ในน้ำห้วยนะครับต้นหนึ่งอยู่ยิ้มตะบังนี่นะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็หัวครับเดี๋ยว
ซื้อขายมันผมบอกนะได้ว่า เจ้าของบ้านออกปากว่าจะขาย50,000นี่นะ เราผูกมีคนในตำบลนั่นน่ะ เซ็นรับรองอะไรอย่างต่างๆเอาเงินไปวางมัดจำ10,000 ปืนป้าที่เจ้าของบ้านเจ้าของที่ ครับคนซื้อ เอาเอกสารเปล่าเตรียมเอกสารมือเปอร์เซ็นต์หมด
อืม
แล้วคนซื้อที่ในอ้อยก็ ในนา แต่คือเปอร์เซ็นต์อย่างแกเขียนเอาคนเดียวหมดนะครับ
อืม
เจ้าของบ้านโอ้กำได้รับหมดคืนครับไม่ถูกจับอยู่ที่องศาครับ
สั่นก็จะได้ก็ดีใจ
ดีใจแล้วตอนนี้ก็กลัวความผิด
เออ
ว่าตีไม่แม่นหมู จะตีตัวปฏิตัวผม นะ
อืม
อืม
แต่ป้าเจ้าที่ป้าไม่ไปจี้มุดจี้บุทูครับ
เออ เมาวันนั้น
ตอนขายนี่จี้ถูกไม่อยู่ในสวน
อืม
อยู่ในตีชโนด
ครับ
แต่พอไม่เลี้ยงมาจี้ตีบุทูครับ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพี่ไม่ต้องห่วงอะ เดี๋ยวจะแฉเป็นช็อตๆไป
นะครับ
อืม
แต่ฟ้าแกมัน เส้นดังได้เงิน1 300,000ก่อนนะจากไม่ต้นละ10,000
อืม
บาท
เนาะ
หมื่นมา95,000 95,000มาเป็น145,000 บาทนี่
อืม
พอเส้นทาง
อืม
จะฝากสื่อที่ตามด้วยครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ
บ้านครับบริเจ้าบ้านเนี่ยโดนจับเนี่ยบ่ต้องมารอ ตรวจพิสูจน์อย่างไรไม่นะ
อืม
จับคุกเลย
อืม
อันนี้พอเห็นได้อย่างโอ้โหที่จะต้องลีลามากเนาะ
มาดนักเนาะ
ครับผมฝากครับพี่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะขอบคุณ
มาฝากไม่ครับผม
ฟังใบกระปุยเหมาะ
เฮียก็บอกดูบ่ได้
นะครับ นะฮะ
ตันละ
บัดนั้นแล้วครับใส่สุดท้ายแล้วครับตะกี้ที่อู้ถึงเรื่องลุงนันเนี่ยที่ช่วงนี้ถ้าว่าท่านใดที่ไปงานสีดำที่ล้อมเชียงของก็ดีวัดสวนตาลบ่ปะลุงนัน
เพราะหยัง
ลุงนันถูกรถมอเตอร์ไซค์โจร
เออ
นะครับขาหักอะครับกระดูกหักกระดูกแตกนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านขอบคุณทุกท่านที่เปิ่นไปเยี่ยมเปิ่นฝากมาจิมจะได้ขอบคุณจิมเนอร์
ครับ ขอบคุณลุงนันจิม
ครับไปครับ
ขอบคุณลุงนันจิมนะขอบคุณคนไปเยี่ยมจิม
ครับ ครับขอบคุณไปเยี่ยมลุงนันครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เออนั่นน่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเอาละ
นะครับสนั่น
เอาลุงนันหายเร็วครับลุงนัน
ครับก็จะได้ของหายเร็วๆเนอะลุงนันเนอะรักษาสุขภาพนะช่วงนี้กันยั่งไปเหียสักเดือน2เดือนก่อน
ยังโลก่อนไก่ดำกับฝั่งไปนั่นเดี๋ยวเพื่อจะไปร่อน
ครับ <laughs> ครับ
วันนี้ครับบ่ายประมาณบ่ายโมงจะจับสลากฟุตบอลโตโยต้าลีกครับตีรอบแรกทั้งหมด
ครับ
เขาไปชนะกับเพชรมา2-1จากการยิงของเทลลี่เซมบ้าแล้วก็สมเกียรติเตชะนัน นะครับ แล้วก็จะเริ่มจะแข่งขันแห่งครั้งหนึ่งวันที่18
เริ่ม18มิถุนา
เขาเป็นเจ้าบ้าน นะครับอันนี้ของฟุตบอลโตโยต้านะ
ครับผม
แต่ฟุตบอล ลีกภูมิภาคนั่นจะเตะกับพิจิตรวันสุดท้ายแมตช์ที่ 15นัดสุดท้ายเลขแรก
เป็นนัดส่งท้ายก่อน เลขแรกครับเลขแรกนัดสุดท้าย
จะได้9แต้ม7แต้มหรือ6แต้มเดี๋ยวหู้กัน ตอนนี้ลั่งบ้วยเลยลั่งบ้วยคือหมายว่าอยู่ใต้ตาราง
ครับ
นะอยู่ใต้ตาราง กระทึงพอกัน นะครับคะแนน ใต้ตารางเลย
ครับ
ของอันเอฟของอันนัน FC นะครับ
นี่คือเลขแรก
เลขแรก
ใต้ตาราง
จะเตะ14 15แมตช์น่านชนะ1แพ้ ชนะ1เสมอ3แพ้10ได้7เสีย23
ได้7เสีย23
แพ้
ถ้าชนะแหมนัดหนึ่งก็จะได้เก้า
ได้เกา
ครับจะได้เก้า
จะแซงพะเยาก่อนนี่
จะแซงก่อนถ้าได้เก้า
กับพะเยาเตะพร้อมกันเนี่ยชนะ1เสมอ3ก้าน10บหันเห็นแล้วเนาะ
โอ้บาหารครับมันน้อยตัวน้อยไป
เนี่ย พิโลก 40เน็ตใบเน็ตบอร์ด แล้วก็ล่าสุดซื้อตั๋วมาจาก บุรีรัมย์นี่ 2คน
ฮะ เอามาจากบุรีรัมย์เลยนะ
ครับลักละอ่อนปัวคนเดี๋ยวจะได้เตะเลขที่2
โอ้โห ครับโอ้โหรับรองว่าเข้าล็อกละกำนี่นะเลขที่2นี่นะ
เขาล็อกละ
เข้าล็อกละเริ่ม เข้าตีละ
เขาตีเข้าทางละ
ครับ
นักกีฬาคนใดที่หูตัวบนี้ก็จะได้มานั่งพอละ
ครับ
เลิกจ้างละ นะครับหลายๆคนก็เป็นห่วง อยากให้เป็นห่วง แล้วก็เลข2นี่จะมีการจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนและจะขายหุ้น
โอ้
ตอนนี้
ครับ
ลิขสิทธิ์อย่างไรเรียกว่าขายของเรียกว่าขอบคุณอาร์สปอร์ตอุดอาร์สปอร์ต
ครับ
TOT ตัว
ครับ
TOT ที่รวมสนับสนุน
ที่โทรเข้าโทรมาตะกี้นั่นนะว่าตอนซ่อมมันอย่างมาเน็ตแต่เน็ตว่านั่นกะ
TOT ครับนั่นนะ
ครับ
TOT นี่รวมสนับสนุนถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์ด้วยนะครับเน้อนี่เดี๋ยวนี้เอาจันคือๆเลยขอบคุณเฮือนซอยไข่มุกที่มอบตังค์2,000สำหรับถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
ครับผม โอ้ครับ
เพราะว่า เงินแม่ เจ้าไข่มุกนี่เปิ่น จะประชาสัมพันธ์เรื่องห้องพัก
ครับ
ก็ต้องผ่านอินเทอร์เน็ต ทั่วโลกขอบคุณครับเดี๋ยวจะมอบอย่างเป็นทางการแล้วก็จะถ่ายทอดสดขอบคุณเดี๋ยวจะไปมอบสตางค์เลขที่2
ครับ ครับ
อย่างเป็นทางการวันนี้เวลาหมดแล้วครับวันพุธเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของ ไข้อีโคไล
เออนะใครที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ
เชื้อ เยอรมัน
ครับ
จะไปไม่ได้ไปเลยพี่เฮ้ย
<laughs> ไปแอล
จะกินถั่วงอกกับได้เดี๋ยวนี้ กลัวไปเห็นหมดอ่ะผมในสองคนลากับป้าผูกครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ